เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บที่เริ่มตามรบกวนทีมของเราให้เห็นกันบ้างแล้วในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นใหม่นี้ หลังจากโปรแกรมพักเบรกทีมชาติมักจะสร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับทีมของเราเสมอมาตั้งแต่ในยุคของทางเยอร์เกนคล็อปต่อเนื่องมาถึงในสมัยของทางอาร์เนอร์สล็อตเทรนเนอร์คนใหม่ที่ก็ดูเหมือนว่าประเด็นปัญหาดังกล่าวจะยังคงไม่ได้จางหายไปไหนเลย เมื่อล่าสุดทางฮาวิเอนเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเราก็ถูกเรียกตัวไปติดทัพสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน 21 ปีในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้ด้วย แต่เจ้าตัวก็ดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บทำให้เขามีความจำเป็นจะต้องถอนตัวจากแคมป์ทีมชาติแบบกระทันหันจนกระทั่งเขาได้ถูกทีมชาติอังกฤษส่งตัวกลับมาสู่สโมสรต้นสังกัดอย่างทางลิเวอร์พูลของเราเพื่อให้ทีมแพทย์ของสโมสรตรวจวินิจฉัยอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้ง นั่นจะทำให้ตัวของเอนเลียตเองอดช่วยเหลือทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน 21 ปีในการลงสนามฟาดแข้งกับทีมชาติไอร์แลนด์เหนือชุดอายุไม่เกิน 21 ปีและทีมชาติออสเตรียชุดอายุไม่เกิน 21 ปีสำหรับโปรแกรมที่กำลังจะมาถึงนี้ ทั้งนี้ตัวของทางเอนเลียตเองก็เพิ่งจะมีโอกาสลงสนามให้กับทีมของเราภายใต้การคุมบังเหียนของทางสล็อตสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่นี้ไปเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นหลังจากถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวสำรองในชัยชนะเหนือทางเบรนท์ฟอร์ด 2-0 สำหรับเกมการแข่งขันนัดที่ 2 ของฤดูกาลนี้ ก่อนที่เขาจะเดินทางมารายงานตัวกับทีมชาติและได้รับบาดเจ็บไปดังกล่าวข้างต้น อย่างไรก็ตามจากการที่ทีมของเราเองก็มีโปรแกรมค่อนข้างจะชุกรออยู่หลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้จึงทำให้ทางลิเวอร์พูลหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอาการบาดเจ็บข้างต้นของตัวเอนเลียตเองนั้นจะไม่รุนแรงมากนักเพื่อให้เขาสามารถที่จะกลับมาช่วยเหลือทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตและเป็นตัวเลือกสำหรับการหมุนเวียนนักเตะภายในทีมต่อไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมย์จะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรา หลังจากเจ้าตัวเองก็เพิ่งจะออกมาทิ้งบอมครั้งใหญ่ด้วยการประกาศว่านี่อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขากับสโมสรแล้วหลังยังไม่ได้รับการยื่นข้อเสนอเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่จากทางสโมสรเข้ามาเลย แม้กระนั้นบรรดานักข่าวที่เชื่อถือได้ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นทางฟาบริซิโอ โรมาโน เดวิด ออนสตีน และรวมถึงบรรดานักข่าวสายหงส์เอง ก็มีการออกมารายงานแทบจะตรงกันหมดเลยว่า สิ่งที่ซาร่าได้ออกมาพูดจาต่อสาธารณะดังกล่าวข้างต้นนั้น มันเป็นการส่งสารเพื่อจะกระตุ้นให้สโมสรรีบเร่งดำเนินการในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขา มากกว่าจะเป็นการบ่งบอกถึงความต้องการในการย้ายทีมแบบจริงๆล่าสุดทางพอล กรอสอีกหนึ่งนักข่าววงในของทีมเรา ซึ่งปัจจุบันก็ทำงานให้กับทางลิเวอร์พูลเอ็กโคก็มีการออกมายืนยันเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันดังกล่าวด้วย ที่ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาแสดงความเชื่อมั่นเลยว่าท้ายที่สุดแล้วทั้งสองฝ่ายจะหาทางประนีประนอมและตกลงข้อตกลงร่วมกันได้ เอ็กโคได้คุยกับแหล่งข่าวหลายคนนะ และมันก็เชื่อได้ว่าซาร่าต้องการที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่ของเขากับทางลิเวอร์พูลออกไปเกินกว่าแค่ช่วงซัมเมอร์หน้าอย่างยิ่งยวดกรอสระบุ แม้ว่ามันจะมีข้อเสนอมหาศาลจากทางประเทศซาอุดิอาระเบียเข้ามาเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ซึ่งมันก็เป็นตัวของทางไมค์กอร์ดอน ประธานของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปที่เป็นคนลุกขึ้นมาปฏิเสธเงื่อนไขดังกล่าวที่สูงถึงตัวเลข 150 ล้านปอนด์ มันจึงทำให้ในตอนนี้ตัวของซาร่าคิดถึงแต่การจะอยู่กับทางลิเวอร์พูลต่อไป เขามีความตั้งใจอย่างแรงกล้าที่อยากจะทำลายสถิติของทางเอียนรัช อดีตดาวยิงระดับตำนาน ในฐานะดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสร แล้วมันก็ยังรวมไปถึงการไล่ล่าสถิติของเขาสำหรับการแข่งขันในเวทีพรีเมียร์ลีกอีกด้วย ในตอนนี้ซาร่าขึ้นมาอยู่ในท็อป 10 แล้ว หลังจากเขาเพิ่งจะยิงเพิ่มไปอีก 3 ลูกในซีซั่นใหม่ แล้วเขาก็มีโอกาสจะเข้าไปอยู่ในท็อป 5 หากยิงได้ 28 ลูกในฤดูกาลนี้ นอกจากนี้แหล่งข่าวใกล้ชิดตัวนักเตะเองก็ยังได้เปิดเผยกับทางเอ็กโคอีกว่าเขาและครอบครัวรักเมืองลิเวอร์พูล ดังนั้นด้วยเหตุผลทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้เราเชื่อว่าสุดท้ายแล้วมันจะหาทางออกร่วมกันได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูแผนการของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่คนใหม่ของเราสำหรับการทำทีมในฤดูกาลนี้กันบ้าง อย่างที่เราทราบกันดีว่าสล็อตเลือกใช้ทีมชุดเดิมที่เขารับมรดกตกทอดมาจากทางเยอร์เกนคล็อปแบบแทบจะยกชุด จะมีเพิ่มเติมก็เพียงแค่ทางเฟเดริโกเคียซาปีกชาวอิตาเลียนที่ย้ายมาจากทางยูเวนตุส แต่หากเราไปย้อนดูประวัติการทำทีมของทางสล็อตในอดีตที่ผ่านมาจะพบว่าเขาเองก็เป็นผู้จัดการทีมคนหนึ่งที่ไม่เคยหวั่นเกรงกับการให้โอกาสกับบรรดาดาวรุ่งทั้งหลาย นั่นหมายความว่าต่อให้เราไม่ได้มีการเสริมทัพจากภายนอกเข้ามามากมายนัก แต่การผลักดันนักเตะจากภายในทีมของเราเองก็เป็นอีกตัวเลือกที่น่าจับตามองไม่น้อย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ได้ระบุว่าในตอนนี้สล็อตกำลังประทับใจอย่างยิ่งในตัวของทางคีแลนมอริสันแข้งดาวรุ่งจากทีมชุดอายุไม่เกิน 21 ปีของเรา นั่นทำให้เขาหันมาพิจารณาถึงการจะดันนักเตะคนนี้ขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ต่อไปในอนาคตอันไกลหลังจากเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ซึ่งทีมชุดเล็กของเราคว้าชัยชนะได้ถึง2จาก3เกมแรก นั่นรวมไปถึงชัยชนะเหนือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ชุดอายุไม่เกิน 21 ปีในการแข่งขันพรีเมียร์ลีก 2 อีกด้วย ทั้งนี้ตัวของทางมอริสันเองก็ทำผลงานไปแล้ว 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ซึ่งเป็นการต่อยอดผลงานที่สุดยอดของเขาตั้งแต่ในการแข่งขันฤดูกาลก่อนตอนที่ลงเล่นให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน 18 ปีของเราก่อนที่เขาจะได้รับการผลักดันขึ้นมาสู่ทีมชุดอายุไม่เกิน 21 ปีในฤดูกาลนี้ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าตัวของทางมอริสันเองนั้นเคยอยู่กับทีมเยาวชนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาก่อน ก่อนที่เราจะไปคว้าตัวเขามาร่วมทีมชุดอายุไม่เกิน 14 ปี และเจ้าตัวก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาตามลำดับ เมื่อพูดถึงกำลังเสริมจากภายในทีมของเราเองกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เรากลับมาดูความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เพิ่มเติม แม้ว่าตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลงไปแล้ว แต่สำหรับนักเตะฟรีเอเย่นทั้งหลายนั้น เรายังสามารถที่จะเซ็นสัญญากับพวกเขาและลงทะเบียนได้ ตราบเท่าที่นักเตะภายในทีมยังไม่เต็มโควตา นั่นทำให้นักเตะอย่างทางอาเดรียง ราบิโอ มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศส ที่เขาก็กลายมาเป็นแข้งฟรีเอเย่นนับตั้งแต่ที่แยกทางกับทางยูเวนตุสมาเมื่อช่วงสิ้นสุดฤดูกาลที่แล้ว จึงกลายมาเป็นสมบัติล้ำค่าในทันทีทันใดเมื่อถึงช่วงนี้ของฤดูกาล ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลากาเซตตาเดลโลสปอร์ตสื่อชื่อดังจากแดนมักโกรนีก็ได้ตีข่าวใหญ่ออกมาเลยว่า ตัวของดาวเตะวัย 29 ปีนั้นมีความใฝ่ฝันมาโดยตลอดว่าเขาอยากจะย้ายไปโชว์ฝีเท้าในเวทีพรีเมียร์ลีกของประเทศอังกฤษ และเขาก็มีความต้องการอย่างแรงกล้าที่จะทำตามความฝันนั้นให้กลายมาเป็นความจริง ก่อนหน้านี้มันก็มีหลายสโมสรชั้นนำของทวีปยุโรปที่แสดงความสนใจในตัวเขาเข้ามา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทางลิเวอร์พูลของเรา และรวมไปถึงทางตราหมีแอตเลติโกมาดริด แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือราบิโอมีการสั่งการให้เอเย่นส่วนตัวของเขาเร่งการติดต่อไปหาบรรดาทีมในประเทศอังกฤษสำหรับโอกาสในการย้ายทีม ลิเวอร์พูลเองก็ได้รับการติดต่อเข้ามาในครั้งนี้ด้วย ซึ่งทางราบิโอรู้ดีว่าปัญหาในแดนกลางของหงส์แดงยังไม่ได้รับการแก้ไข แม้ว่าจะมีการปรับตำแหน่งเอาทางไรอันกราเวนแบกมาลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ และเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่จากการแข่งขันที่ยาวนานของฤดูกาลนี้ทำให้ขุมกำลังจำเป็นจะต้องมีนักเตะเอาไว้หมุนเวียนด้วย การเหลือแค่เพียงทางวัตรุเอนโดเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งคนอาจจะไม่เพียงพอ ดังนั้นหากเขาได้ย้ายมาแอนฟิลด์มันจะสามารถตอบโจทย์ทั้งความต้องการของตัวเอง และทางสโมสรลิเวอร์พูลไปพร้อมกัน เรียกได้ว่าจะเป็นดีลที่win-win กันในทุกฝ่ายอย่างแท้จริง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูการเปิดตัวนักเตะใหม่อย่างเป็นทางการของเราอีกคนหนึ่ง กับในรายของทางริโอเอ็นกูโมฮาปีกดาวรุ่งอนาคตไกล เมื่อเราประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเขามาจากทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ซึ่งอันที่จริงแล้วดีลนี้ก็ถูกเปิดเผยออกมาเป็นครั้งแรก ย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วด้วยซ้ำไป ก่อนที่มันจะเป็นทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดที่ได้ออกมายืนยันเรื่องนี้ แต่สาเหตุที่ทำให้ดีลดังกล่าวข้างต้นล่าช้าออกมานานร่วมเดือน ก็เป็นเพราะกระบวนการการตรวจสอบของทางพรีเมียร์ลีกที่มีขั้นตอนยุบยับถึง 5 ขั้นตอน แต่ว่าสุดท้ายเมื่อวันพุธที่ผ่านมากระบวนการทุกอย่างก็ได้เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยแล้วทำให้ตัวของทางเอ็นกูโมฮาได้มาชูเสื้อและเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับสโมสรของเรา ทั้งนี้ดาวเตะวัย 16 ปีจะยังไม่ได้เข้าร่วมกับทีมชุดใหญ่ของทางลิเวอร์พูล โดยเขาจะไปเริ่มต้นออกสตาร์ทกับทีมชุดอายุไม่เกิน 18 ปีในอะคาเดมี่ของสโมสรเราก่อน เพื่อพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาตามขั้นตอนต่อไป แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ